สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับชุดแก๊ปหลังคานะครับสำหรับรถนะครับ แนวออฟโรดนะครับที่ต้องการตกแต่งนะครับ ให้รถดูมีสไตล์นะครับอเมริกันนะครับ โดยติดตั้งง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ลักษณะของแก๊ปนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูชัดๆก่อนนะครับ ก็จะเป็น 4 ช่องนะครับ ไฟ 4 ช่องแบบนี้นะครับ จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดนะครับ ช่องหนึ่งจะมี 6 ดวงนะครับ เพราะฉะนั้น 4 ช่องนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดคือ 24 ดวง นะครับ การติดตั้งนะครับก็จะสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มันเนี่ยครับเราสามารถนะครับที่จะ เดินสายนะครับต่างๆ เข้าไปทางนี้ได้เลยนะครับ ตัวงานนะครับเป็น ABS อย่างดีนะครับ ที่ทางเรานะครับ คัดสรรนะครับให้โรงงานนะครับทำมานะครับ ให้มีอายุการใช้งานนะครับ ที่ยาวนานนะครับ ติดตั้งแนบเนียนกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟกันนะครับ อันนี้คือ เรายังไม่ได้ติดนะครับ เปิดไฟ อันนี้ผมต่อไฟหรี่ไว้นะครับ ชุดนี้นะครับจะมีรีโมทด้วยนะครับ เพื่อควบคุมนะครับ ให้ไฟนะครับสามารถที่จะ กระพริบได้นะครับ กระพริบเร็วกระพริบช้านะครับ ติดนิ่งแล้วก็ปิดได้โดยผ่านรีโมทโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทรถ แต่คันนี้นะครับ ผมต่อใช้งานร่วมกับไฟหรี่ของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่นะครับเดี๋ยวเปิดไฟหรี่ของรถนะครับ นี่เปิดแล้วเปิดไฟหรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไฟนะครับก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ แสงไฟคมชัดนะครับ สว่างนะครับ แล้วก็ไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับทำให้รถนะครับ ดูเท่นะครับ ดูสวยดูหล่อนะครับ มีมิตินะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ไม่ได้ติดมานะครับแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือ Ford Ranger นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเม็ด LED ด้านล่าง ตรงนี้สามารถที่จะใส่ตรงกระจังได้ด้วยนะครับ ใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ที่ร้านเราก็มีนะครับชุดนี้นะครับ ไฟกระจังหน้ารถนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เพื่อให้มันนะครับ รองรับกับไฟด้านบนนะครับ ไฟแก๊ปด้านบนแบบนี้ รถก็จะออกมานะครับ ดูที่สดใสนะครับ สวยงาม มากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากติดตั้งนะครับ ตัวแก๊ปหลังคาด้านบนนู้นนะครับ 4 ช่องนะครับ ไฟ LED สวยๆแบบนี้นะครับ หรือติดตั้งนะครับ ไฟกระจังหน้าอย่างนี้นะครับ ก็แวะมาหาเราได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ อยู่ใต้สะพานทางด่วนนะครับ ตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม ก่อนเข้ามาติดตั้งได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ทางร้านมีบริการนะครับ ติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเพิ่มนะครับ สอบถามราคาได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 หรือเข้าไปที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับ จะมีแอดมินนะครับ คอยตอบนะครับ ให้ คุณลูกค้านะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ สนใจทักมานะครับสวยๆหล่อๆเนี่ยครับ ควรมีติดรถไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ